ครับ ก็สวัสดีพี่น้อง ลุงทองก็พามาชมนาข้าว อยู่ฝั่งตะวันออกของนาลุงทองนะครับผม กะสภาพนี้เลยพี่น้องนะครับ นารอน้ำฝนอย่างเดียวเด้อพี่น้องนี่นะครับ นี่พื้นที่ 25 ไร่เนาะครับผม นี่มันนี่ ลุงทองว่าคงจะบ่ได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง หากเป็นแบบนี้เนาะ ฝนก็ตกอยู่พี่น้อง แต่ก็ตกบ่พอสิได้น้ำเนาะครับผม เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็นาเป็นนาดอนนำเนาะครับ ก็คือเป็นโนน เฮ็ดนาก็บ่ได้เนาะครับ ปลูกมันก็เน่าเนาะพี่น้อง ครับผม ก็คงจะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ทำหยัง
คุยโทรศัพท์ <laughs> ครับผม เพื่อนบ้านทักทายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สิได้เกี่ยวบ่พี่น้องคิดว่าเนาะครับผม โอ้ เป็นตาดีโตนเพื่อนเนาะ ลุงทองยังโชคดีอยู่เนาะครับผม ที่มีไอ้ชลประทานอยู่ข้างบน แต่ก็อยู่ไกลเนาะครับผม อยู่ 7 8 9 กิโลอยู่ ก็ได้ความชุ่มชื่นมาจากเพื่อนเนาะครับผม แต่ตัวนี้ก็บ่มีหยังเลยพี่น้องนี่ นี่ก็เดือนกันยาแล้วเนาะครับ ก็เหลือแค่เดือนเดียวเนาะครับผม เดือนตุลา กันยา ตุลา พฤศจิกา ก็คือข้าวเฮาเก็บเกี่ยวเนาะครับผม ปลายเดือนพฤศจิกาก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวเนาะครับ แต่นี่ข้าวยังเป็นเบี้ยอยู่เลยเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับผม หมู่บ้านของลุงทอง เคิ่งหมู่บ้านเลยครับ พื้นที่รวมกันแล้วก็หลายร้อยไร่ เป็นสภาพแบบนี้แหละครับพี่น้อง โชคดีเนาะพี่น้อง ทั้งที่อีสานตอนบนเฮามีน้ำมีฝนเนาะครับผม ส่วนอีสานตอนล่าง จังหวัดสุรินทร์เนาะครับผม ติดเขตชายแดนนี่ก็มีส่วนหนึ่งบ่มีส่วนหนึ่งเนาะครับผม อ่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ